คินดาอิจิยอดนักสืบ ตอนที่หนึ่ง ฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ บทที่ห้า โยคิ โคโต คิคุ หลังจากทนายฟุรุดาเทะกลับไปแล้ว โคสุเกะ คินดาอิจินั่งเมอลอยอยู่บนเก้าอี้หวายที่ระเบียง ฤดูใบไม้ร่วงในแถบภูเขาใกล้จะสิ้นสุดลง สายลมเย็นพัดผ่านน้ำใสของทะเลสาบเห็นเป็นประกาย เที่ยงตรง แสงอาทิตย์ฤดูใบไม้ร่วงสะท้อนบนกระจกสีของบ้านสไตล์ตะวันตกของตระกูลอินุงามิที่เห็นอยู่ฟากโน้นของทะเลสาบ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ท่ามกลางทิวทัศน์อันเงียบสงบ ทว่าโคสุเกะคินดาอิจิมองดูตึก ใหญ่บ้านอินุงามิแล้วอดเสียวสันหลังวาบไม่ได้ พินัยกรรมของคุณตาซาเฮคงใกล้จะถูกเปิดแล้ว ฟังจากคำบอกเล่าของทนายฟุรุดาเทะ ใจความในพินัยกรรมฉบับนั้นคงจะน่าตกใจมาก หลังอ่านพินัยกรรมเสร็จจะเกิดอะไรขึ้นในคฤหาสน์แสนสวยหลังนั้นนะ โคสุเกะคินดาอิจิหยิบหนังสืออัตชีวประวัติซาเฮอินุงามิมาดูอีกครั้ง เขาเปิดพลิกไปมาอยู่ร่วมชั่วโมง ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกดังมาจากทะเลสาบ คินดาอิจิเงยหน้ามองด้วยความตกใจ เขาเห็นเรือลำหนึ่งแล่นมาจอดตรงท่าของโรงแรม ชายผู้ยืนโบกมืออยู่ในเรือคือเจ้าลิงนั่นเอง โคสุเกะคินดาอิจิขมวดคิ้ว ชะโงกตัวออกจากระเบียงอย่างลืมตัว เจ้าลิงยังคงโบกมือเรียก ดูคล้ายจะเรียกชื่อเขาเสียด้วย เรียกผมหรือ เจ้าลิงผงกหัวตอบรับ เห็นชัดเจน โคสุเกะคินดาอิจิใจเต้นแรง รีบลงบันไดไปยังท่าเรือด้านหลังโรงแรม มีธุระอะไรหรือ คุณฟุรุดาเทะให้มาเชิญครับ น้ำเสียงเจ้าลิงยังห้วนไม่เปลี่ยนแปลง ทนายฟุรุดาเทะหรือ เกิดเรื่องอะไรที่บ้านอินุงามิหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้กำลังจะเปิดพินัยกรรม คุณฟุรุดาเทะจึงขอเชิญครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผมขอเตรียมตัวก่อน รอเดี๋ยวนะ คินดาอิจิกลับห้องไปเปลี่ยนชุดของโรงแรม เขากลับมาในชุดเสื้อขนสัตว์กางเกงฮากามะ แล้วพายเรือออกไปทันที นี่ คนบ้านอินุงามิรู้หรือเปล่าเรื่องที่ผมจะไป ครับ คุณนายสั่งเอง คุณนาย นี่หมายถึงคุณมาสุโกะที่กลับมาเมื่อคืนใช่ไหม ครับ ทนายฟุรุดาเทะคงเล่าให้มาสุโกะฟังเรื่องเงื่อนงำคดีฆาตกรรม โทโยอิจิโร่ วากาบายาชิ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างเธอไม่อยู่ รวมทั้งบอกให้รู้ถึงลางสังหรณ์ของตัวเอง และคงจะขอให้มาสุโกะเชิญโคสุเกะคินดาอิจิมาด้วย เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังการอ่านพินัยกรรมกะมัง คินดาอิจิใจเต้นแรง ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ยินดีว่ามีโอกาสได้พบครอบครัวอินุงามิเร็วเกินคาด นี่ เจ้าริง หลังจากวันนั้น คุณทามโยะปกติดีไหม ดีครับ ขอบคุณครับ เรือลำนั้น คนในบ้านอินุงามิใช้กันทุกคนหรือ เปล่าครับ คุณหนูใช้คนเดียวเท่านั้น หัวใจของโคสุเกะคินดาอิจิเต้นเป็นจังหวะผิดปกติจนน่าสงสัย ถ้าทามโยะใช้เรือลำนั้นเพียงคนเดียว หมายความว่าคนเจาะรูในเรือจ้องจะปองร้ายทามโยะคนเดียวนะสิ เจ้าลิง วันก่อนนายพูดว่าระยะหลังคุณทามโยะมักจะประสบอันตรายแปลกๆไม่ชอบมาพากลใช่ไหม ครับ เรื่องแปลกที่ว่าเริ่มเกิดตั้งแต่เมื่อไร ตั้งแต่เดือนเมื่อไรหรือครับ อืม น่าจะประมาณปลายฤดูใบไม้ผลิครับ หลังคุณตาซาเฮเสียไปไม่นานสินะ ครับ แต่นายไม่รู้หรือว่าใครกลั่นแกล้งปองร้ายคุณทามโยะ ถ้ารู้ว่ามันเป็นใครแล้วก็เจ้าลิงตาลุกวาวด้วยความแค้น ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ คุณทามโยะเกี่ยวข้องกับนายยังไงหรือ คุณหนูทามโยะเป็นคุณหนูคนสำคัญมากของผม นายท่านซาเฮที่เสียไป ฝากฝังผมให้ดูแลคุณหนูให้ดี แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม เจ้าลิงยิงฟันตอบอย่างภูมิใจ โคสุเกะคินดาอิจิมองดูคนร่างยักษ์ หน้าตาอัปรักษ์ผู้มีแผ่นอกกว้างราวกับหิน แขนมหึมาดูคล้ายต้นไม้ใหญ่แล้วนึกขยงเจ้ายักษ์ตนนี้แค่จ้องมองสิ่งใด สิ่งนั้นก็คงโชคร้าย เจ้านี่จะต้องปกป้องธรรมโยะด้วยความภักดีประหนึ่งสุนัขแน่ หากมีใครมาแตะต้องธรรมโยะแค่ปลายนิ้ว เจ้าริงคงกระโดดหักคอมันคนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย จริงสิ ได้ข่าวว่าคุณสุเกะคิโยกลับมาเมื่อคืน ครับ เจ้าริงเริ่มเงียบอีก นายเห็นคุณสุเกะคิโยหรือเปล่า ยังครับ ยังไม่มีใครเห็น คุณสุเกะคิโยเขา คินดาอิจิพูดยังไม่ทันจบ เรือก็ลอดประตูน้ำบ้านอินุงามิ เข้าสู่โรงเก็บเรือภายในบ้าน เมื่อออกจากโรงเก็บเรือ คินดาอิจิต้องตะลึงกับกระถางเบญจมาศต้นมหึมาซึ่งเรียงรายอยู่ในสวนกลาง ถึงแม้โคสุเกะคินดาอิจิไม่ได้มีงานอดิเรกเกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ แต่ได้มองดูดอกเบญจมาศงดงามเหล่านี้ ในหน้าซึ่งดอกไม้บานสะพรั่งก็อดทึ่งไม่ได้ อีกด้านของสวนเป็นสวนเบญจมาศซึ่งใช้ประตูกระดาษลายหมากรุกกำบังน้ำค้างแข็ง โอ้โห วิเศษที่สุด ใครนะ ดูแลต้นไม้พวกนี้ ผมเองครับ ดอกเบญจมาศเป็นสิ่งล้ำค่าในบ้านนี้ สิ่งล้ำค่าหรือ คินดาอิจิย้อนถาม แต่เจ้าริงไม่ตอบ กลับเดินดุมๆนำไปจนถึงหน้าบ้าน แขกมาถึงแล้ว สิ้นเสียงเจ้าลิงสาวใช้คนหนึ่งก็เดินออกมา เชิญค่ะ ทุกคนกำลังรออยู่ ว่าแล้วเธอก็ยืนขึ้นและเดินนำไปตามทาง เดินยาวเหยียดซึ่งไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดที่ใด ดูราวกับเขาวงกตที่มีแต่ทางเดินกับทางเดิน สองข้างทางมีห้องหับเรียงรายนับไม่ถ้วน ทว่ากลับไม่มีเงาคนอยู่ในห้อง ทุกห้องล้วนเงียบกริบราวกับป่าช้า คล้ายบรรยากาศตื่นเต้นก่อนเหตุการณ์สำคัญ ในที่สุดสาวใช้นำโคสุเกะคินดาอิจิมายังห้อง ซึ่งทุกคนในบ้านอยู่พร้อมหน้ากัน แขกมาแล้วค่ะ สาวใช้ผายมือไปยังทางเดิน แล้วเลื่อนเปิดประตูกระดาษทันใดนั้น สายตาทุกคู่ในบ้านอินุงามิจับจ้องมาที่โคสุเกะคินดาอิจิ ทนายฟุรุดาเทะผู้นั่งหน้าสุดก้มศีรษะทักทาย ขอบคุณครับที่มา เชิญครับ ที่นั่งอยู่ด้านนั้น ต้องขอโทษด้วยว่าเป็นที่นั่งหลังสุด คินดาอิจิก้มศีรษะเล็กน้อยและไปนั่งที่ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือคุณโคสุเกะคินดาอิจิที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ทุกคนในครอบครัวอินุงามิหันไปทางคินดาอิจิ และก้มศีรษะเล็กน้อยเป็นการแสดงความเคารพ โคสุเกะคินดาอิจิรอให้สายตาของคนเหล่านั้นละจากตัวเขากลับไปทางทนายฟูรุดาเทะ แล้วมองไปรอบห้องอย่างเชื่องช้า ทันใดนั้นเขาเสียวสันหลังวาบ ห้องนี้เป็นห้องขนาด สิบเสื่อสองห้องทะลุต่อกัน บนแท่นบูชาไม้ขาว หน้าห้องวางรูปถ่ายคุณตาซาเฮอินุงามิ ผู้ร่วงลับ ประดับด้วยดอกเบญจมาศพวงใหญ่ ด้านหน้าแท่นบูชาชายหนุ่มสามคนสวมชุดฮากามะกับเสื้อคลุมประดับตาประจำตระกูลสีดำนั่งอยู่ คินดาอิจิใจเต้นแรง เมื่อเห็นชายคนหน้าสุดซึ่งสวมหมวกไอ้โม่งสีดำสนิท มีเพียงรูสองรูเจาะไว้ตรงในตา แต่เนื่องจากชายหนุ่มก้มศีรษะมองลงต่ำ เขาจึงไม่สามารถมองเข้าไปในรูทั้งสองได้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านั่นคือสุเกะคิโยเพื่อเพิ่งกลับมาเมื่อคืน ส่วนชายหนุ่มอีกสองคนที่นั่งถัดจากสุเกะคิโยนั้น คินดาอิจิจำได้จากรูปถ่ายในหนังสืออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ ว่าคือสุเกะทาเค ลูกชายของทาเคโกะ ส่วนสาวคนที่สองของซาเฮ กับสุเกะโทโม ลูกชายคนเดียวของอุเมโกะ ลูกสาวคนสุดท้อง สุเกะทาเคหุ่นท้วมเล็กน้อย รูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมราวกับฉากกั้นห้อง ส่วนสุเกะโทโมร่างผอมบาง สุเกะทาเคหน้าบึ้งตึง ดูหยิ่งยโส เมื่อเทียบกับสุเกะโทโม ซึ่งสายตาลอกแลก ท่าทางเจ้าเล่ห์หลอกแหละ จึงแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ธรรมโยะแสนสวยนั่งสงบเสงี่ยมแยกออกไปเพียงคนเดียว ยามทามาโยะนั่งสำรวมเช่นนี้ก็ยิ่งเห็นความงามของเธอชัดเจนขึ้น วันนี้ทามาโยะดูเป็นผู้ใหญ่ผิดกับทุกวัน เพราะแต่งชุดคอปกขาวประดับตาประจำตระกูลสีดำ แต่ความงามดังนางฟ้านั้นยังโดดเด่นอยู่เช่นเดิม ทนายฟุรุดาเทะนั่งห่างจากทามาโยะไปเล็กน้อย ฝั่งตรงข้ามทามาโยะ คือมาสุโกะ ทาเคโกะ โทระโนสุเกะ สามีทาเคโกะ ซาโยโกะ น้องสาวสุเกะทาเค และอุเมโกะ ลูกสาวคนสุดท้องของซาเฮกับโคคิจิ สามีนั่งเรียงกันตามลำดับ ซาโยโกะ ถือว่าเป็นหญิงงามเช่นกัน หากในที่นี้ไม่มีผู้หญิงชื่อทามาโยะอยู่ด้วย ย่อมนับว่าซาโยโกะเป็นหญิงงามได้คนหนึ่ง ทว่าเมื่อมีความงามเลิศหาผู้ใดเปรียบปานของทามาโยะอยู่เบื้องหน้า ความงามของซาโยโกะจึงถูกบดบัง ซาโยโกะเองคงตระหนักดีในเรื่องนี้ บางครั้งสายตาที่เธอมองทามาโยะดูคล้ายสายตาของคู่อริ ความงามของซาโยโกะมีอันตรายแฝงอยู่ เอาละ ทนายฟุรุดาเทะกระแอมขึ้นเบาๆ หยิบซองหนาที่วางอยู่บนตักถือไว้ ได้เวลาเปิดพินัยกรรมแล้ว แต่ก่อนเปิดผมมีเรื่องขอร้องคุณมาสุโกะครับ มาสุโกะ หญิงกลางคนวัยห้าสิบ ท่าทางหัวแข็งไม่ยอมใคร มองทนายฟุรุดาเทะโดยไม่ปริปาก พินัยกรรมฉบับนี้ระบุไว้ว่าต้องรอคุณสุเกะคิโยกลับมาก่อนถึงจะอนุญาตให้เปิดอ่านได้ ฉันรู้ สุเกะคิโยกลับมานี่แล้วไงล่ะ แต่ ทนายพูดงึมงำ คนนี้จะใช่คุณสุเกะคิโยหรือเปล่า ผมไม่ได้ระแวดระแวงนะครับ แต่ถ้าได้เห็นหน้าสักหน่อย ดวงตามาสุโกะเป็นประกายร้อนแรง ว่ายังไงนะ คุณฟุรุดาเทะจะบอกว่าสุเกะคิโยคนนี้เป็นตัวปลอมงั้นหรือ เสียงมาสุโกะหุ้มทุ้มแหบ แต่มีกระแสเสียงเคียดแค้นอาฆาต เปล่าครับ ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ทุกท่านว่าอย่างไรครับ จะตกลงยอมรับกันตามนี้ไหม แบบนั้นก็แย่สิ ทาเคโกะรีบพูดทันควัน เทียบกับมาสุโกะคนพี่ซึ่งรูปร่างผอมดูแข็งแรง คล้ายต้นไผ่ ทาเกโกะซึ่งรูปร่างท้วมจึงดูราวกับภูเขาขนาดย่อม เธอมีคางสองชั้น ท่วงท่ามุ่งมั่น แต่ไม่มีท่าทางเป็นมิตรอันเป็นคุณสมบัติของหญิงร่างอ้วนทั่วไป ตรงกันข้าม ทาเคโกะกลับเป็นหญิงที่อาฆาตแรงไม่แพ้พี่สาวแม้แต่น้อย อุเมโกะ น้องคิดยังไง ควรให้สุเกะคิโยถอดหมวกออกดูหน้าสักครั้งไหม แน่นอนค่ะ อุเมโกะน้องสาวสุดท้องตอบทันที ในบรรดาพี่น้องต่างมารดาสามคน อุเมโกะนับว่าหน้าตาสวยที่สุด แต่อาฆาตแค้นแรงที่สุดเช่นกัน โทระโนสุเกะสามีทาเคโกะและโคคิจิสามีอุเมโกะต่างเห็นด้วยกับทาเคโกะ โทระโนสุเกะอายุประมาณห้าสิบปีเป็นชายร่างใหญ่หน้าแดงตาวาวเป็นประกายบุคลิกเย่อหยิ่งสุเกะทาเคคงได้รูปร่างใหญ่ราวฉากกั้นห้องและความเย่อหยิ่งมาจากพ่อกับแม่นี่เองส่วนโคคิจิร่างเล็กกว่าโทระโนสุเกะมากเขาผิวขาวเขาหน้าอ่อนโยนทว่าในตาลอกแลกคล้ายสุเกะโทโมลูกชายทำให้ดูไม่น่าไว้ใจปากบางของเขามักแย้มยิ้มเสมอทุกคนกลับเงียบลงอีกครั้งทันใดนั้นมาสุโกะพูดด้วยเสียงสูงแหลมสุเกะคิโย ถอดหมวกออกสุเกะคิโยขยับหัวซึ่งสวมหมวกเล็กน้อยคู่ใหญ่ต่อมาจึงยกมือขวาขึ้นแล้วค่อยๆม้วนหมวกจากด้านล่างขึ้นไป โคสุเกะคินดาอิจิจำใบหน้าสุเกะคิโยได้จากรูปถ่ายในหนังสืออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิแต่ทว่าโอ้ใบหน้าใต้หมวกช่างแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูกใบหน้านั้นไม่ขยับเขยื้อนราวกับถูกแช่แข็งไว้คำนี้อาจจะเปรียบเทียบไม่ได้ไม่ดีนัก แต่มันเป็นใบหน้าของคนตาย ใบหน้าซึ่งไร้ชีวิตโดยสิ้นเชิงประหนึ่งว่าไม่มีโลหิตไหลอยู่ใต้ผิวหนัง วาย ซาโยโกะหวีดร้องท่ามกลางความ หวาดหวั่นของทุกคนเสียงสะอื้นระคนโกรธของมาสุโกะดังแทรกเสียงเอะอะในห้อง สุเกะคิโยได้รับบาดเจ็บสาหัสบนใบหน้าจึงต้องทำหน้ากากสวมไว้เราแม่ลูกต้องพักอยู่โตเกียวนานก็ด้วยเหตุนี้เองฉันสั่งให้ช่างที่โตเกียวทำหน้ากากรูปหน้าสุเกะคิโยสมัยก่อนสุเกะคิโยดึงหน้ากากออกครึ่งหนึ่งให้ทุกคนดู นิ้วสั่นเทาของสุเกะคิโยเกี่ยวใต้คางแผ่นหน้ากากถูกดึงขึ้นจากคางประหนึ่งรอกหนังใบหน้าวาย ซาโยโกะหวีดร้องอีกครั้งโคสุเกะคินดาอิจิเองก็สะอิดสะเอียนมากหัวเข่าถึงกับสั่นกระตุกไม่หยุดท้องไส้เขาหนักอึ้งราวกับกินตะกั่วลงไป ใต้หน้ากากอย่างที่ทำอย่างประณีตคือริมฝีปากซึ่งเหมือนกับหน้ากากไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีสิ่งใดผิดปกติทว่าเมื่อหน้ากากดึงขึ้นมาถึงบริเวณจมูกซาโยโกะกรีดร้องอีกครั้งเป็นครั้งที่สามตรงนั้นไม่มีจมูกมีเพียงเนื้อดำแดงเละๆไม่พองคล้ายหนองแตกอยู่แทนสุเกะคิโยพอแล้วเอาหน้ากากลงได้แล้ว สุเกะคิโยดึงหน้ากากลงตามเดิมทุกคนต่างคิดว่าสมควรหยุดแค่นั้นขืนดึงหน้ากากขึ้นให้เห็นเนื้อเละน่ารังเกียจถึงด้านบนคนที่มองอาจกินข้าวไม่ลงกันไปพักใหญ่เอาละคุณฟูรุดาเทะคงหายสงสัยแล้วนะนี่คือสุเกะคิโยแน่นอนถึงหน้าเขาจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ฉันซึ่งเป็นแม่ขอรับประกันเขาคือสุเกะคิโยลูกชายของฉันแน่นอนเอาละกรุณารีบอ่านพินัยกรรมได้แล้ว ทนายฟุรุดาเทะเบิกตาโพลงด้วยความคาดไม่ถึง เมื่อตั้งสติได้ หลังมาสุโกะพูดจบประโยคสุดท้าย ก็หันมองทุกคนในห้อง ไม่มีใครส่งเสียงค้านอีก โดยความช็อกสุดขีด ทั้งทาเคโกะ อุเมโกะ และสามีของพวกเธอถึงกับลืมนึกถึงความอาฆาตแค้นไปชั่วขณะ เอาละ ทนายฟูรุดาเทะฉีกซองจดหมายล้ำค่านั้นด้วยนิ้วสั่นเทา แล้วเริ่มอ่านพินัยกรรมด้วยเสียงทุ้มชัดเจน อันหนึ่ง โยคิโคโตคิคุ วัตถุสามสิ่งประจำตระกูลอินุงามิ อันเป็นของประจำตัวผู้ได้รับช่วงกิจการ รวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลอินุงามิ จะตกเป็นของคุณทามาโยะ โนโนมิยา ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หน้างามของทามาโยะขาวเผือดลงทันที สีหน้าของคนอื่นในห้องก็ซีดไม่แพ้ทามาโยะ และต่างพากันส่งสายตาอิจฉาร้อนแรง ราวกับธนูไฟพุ่งตรงไปยังทามาโยะ แต่ทนายฟุรุดาเทะไม่สนใจ เขายังอ่านข้อต่อไป อันหนึ่ง มีข้อแม้ว่า คุณทามาโยะโนโนมิยา จะต้องเลือกคู่ครองจากร้านทั้งสามของคุณตาซาเฮอินุงามิ คือ คุณสุเกะคิโย คุณสุเกะทาเค หรือคุณสุเกะโทโม คุณทามาโยะสามารถตัดสินใจเลือกได้โดยอิสระ แต่หากคุณทามาโยะปฏิเสธที่จะแต่งงานกับคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้ ไปเลือกคนอื่นเป็นคู่ครอง ให้ถือว่าคุณทามาโยะสละสิทธิ์ในโยโคโคโตคิคุ พูดอีกนัยหนึ่งคือ ทรัพย์สมบัติรวมทั้งกิจการของตระกูลอินุงามิ จะเป็นของสุเกะคิโย หรือสุเกะทาเค หรือสุเกะโทโม คนใดคนหนึ่งที่ทามาโยะหยิบยื่นความรักให้ โคสุเกะคินดาอิจิร่างสั่นเทิมด้วยความตื่นเต้น แต่เงื่อนไขแปลกประหลาดของพินัยกรรมยังไม่จบเพียงแค่นี้